หลวงพ่อจะเฝ้ารูตี
ตัวพาตัวจับมันบาปตัว เฮ็ดจังไหนเดี๋ยวนี้
ส่งขี้
อาเฮ็ดดีๆเด้อ งานหน้าได้ไปไหมอยู่เด้ ใส่ผู้ใดสิไปใส่ก่อ
ผู้ใดสิไปใส่ก่อมานี่ เอ้า
หลวงผู้ว่าเดช
ครับ
แล้ว
แล้วสิไปอำนาจเจริญ
เอาคือว่ามีเมียอยู่นี่สันนะ
นะ มาอีกละ
ได้เห็นเขาเจ้าเว่าอยู่วะวังใดนี่วะ
เนอะ มีเมียอยู่นี่
เอาสิบ่คืนฮอดเมียซะเลย
อ้าวคิดฮอดเห็นได้แล้ว
ว่าเป็นหยังดอก
อ้าว
ไปหาทั้งไม่ได้ดีกว่านี้วะ
โอ้ย
เว้ย
ขันสั้นผมก็สิไปหาทั้งไม่เด้อ
เศร้าเนี่ย
ห่วย
ไทยบ้านมึงเกาฝนเมียดทาแล้วคุณนะ
ว้าย ข่อยว่าย่านปืนข่อยย่านแต่มีดอีโต้
โอ้ย่านมีอีโต้
กับบังต่อ
อย่าว่าแต่เจ้าต่อขนาดผู้กำกับก็ย่านด้วยกันแล้ว สลาลา
เจอมีดตะขอเลยยุ่งอยู่
เออ ชาวบ้านเป็นเมียตำรวจเออเป็นผัวอันมีเมียตำรวจ เกิดยากหลาย
ไม่ยากหรอก
เข้าบ้านย้ำเดียวย่านจะลืมถอดลูกปืนออกจากกระบอก
โอ้
พลังคนถามหาแต่กาแฟวันแฟน
เพื่อนล่ะ
มีบอวันแฟนจอยมีบอวันแฟนมานะ
ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดถาม
เดาตลกสำเนียงคนลงก่อน ว้าย อ่อนสอน
จะได้ครับ
เอานิมนต์หมวดเอ โอ้ ว่าแม่นว่าพระว่าผิดหรือติ
เอา
โอ้ขอบคุณอะไรๆเด้อผู้กำกับคิดว่าเสียเงินมาให้พระ
นั่น
เออ พอดีอันเก่งเติบอ่านใจคนออกนะนะ
เพื่อนล่ะ
เพิ่นคิดอยู่ในใจอยู่ได้เพิ่นว่าเออ
สิถวายพระ
สิถวายพระ
หลวงพี่จ้อย
หมวดเอกก็สิให้
ให้
ฮะ ผู้ใดว่าเราจกแล้วนั่นนะ
นั่นน่ะเห็นบ่
เออ ออกเห็นกัน
เฮ็ดบุญกับพระนี่บ่เสียหลายดอก
ใบพัน
แม่นจังไหนแม่นจะได้กับลุงโลด
ใบพันใบพัน
ได้มีอัน
ใบพันแหม
พี่น้องทั้งเกษตรสมบูรณ์โย
เพราะว่าทำบุญมากพระได้มาก
จ้า
ทำน้อยพระได้น้อย
อืม
บ่ทำเลยพระบ่ได้หยังเลยเหมือนว่า
มันก็บ่ได้ละเนาะว่าให้ก็ได้สาธุอันว่าเงินก้อนนี้อาตมาก็สิเก็บไว้ ได้บ่บู อ่ะ เอาพากันเป็นตำรวจแนวใดก็ยืนข้ามหัวพระแถวนั้นนะเอาพระสิให้พรกับพระกันหูจักนางนะแหม โอ้ อาขวาสู ให้ว่าเนี่ยดุดๆว่าเท่ยนึงดอก
ว่าแต่แพ้ล่ะ
เอาใส่ละพรอาตมา พรมึงมีเอาสิตาแท้ได้บ่ ได้กันแหละวันที่
ได้ได้กระบามาโลด
เอออาพนมมือคืน
พนมแล้วพนมแล้ว
เอาเป็นมือหรือตีนนะ
<laughs>
อุ้ยมือจะไหนมือคือตีนให้แท้ อาพนมมือคืนมาที่น่ะ สาธุใหญ่บาปเด้อจิกาก็จะกินหำเด้อ ญาติเด้วะเรียนเป็นพระมือนี่ เออ บัดนี้เอาเอ็กโคฟังให้จักบาทเนี่ยเปียงทางพุ่น เทสจังสี่นะเมีย ให้อาตมานักฟันเบาหวานสิคืน
เนี่ย
เรียนโดนกับเมื่อยตัว
เนี่ย
บ่ได้เรียนจักเทียออกแบบถ้าไปอิงเจ็บ ฮะ
อยู่วัดไหนวะท่านร้องเอ๊ะถามว่าอยู่วัดไหนวะท่าน
โอ้ยอยู่วัดเมสีซับลาประกาลาม
อยู่ไหนเนาะในวัดไม่ใช่สับหลับวัดกาลามนี่เนาะ
วัด เอาใหญ่มาจากพุ่นตัว
ยากใช่ละ
วัดป่าขันติธรรม
โอ้
บอกหลวงปู่เนี่ยคำเพิ่นอยู่พุ่นละ
เอาผมมา
พอดีเราถือเจ็ดเครื่องบินเจ็ดก็เลยย้ายมาอยู่พี่อยู่เกษตรสมบูรณ์
เป็นแต่ได้ขึ้นบนห้องเครื่องบินนี่เขายึดไปแล้ว
บ่ได้ขึ้นน้ำเพิ่นเด้ออย่ามาจับข่อยเด้อ <coughs> อันนี้หมาดคอเด้อ อันข้อกวางกับข้อใส่ดีดีดอก เอาให้เงินค่าคอได้ล่ะโอ้บ่อยู่ซ้ำ บัดนี้ โอ้หมาดคอ บ่มีน้ำรองคอเนี่ยบ่โยม
โอ้ยอดสนอใจดีอดสนอ
เป็นหยัง
โอ้ยมันบ่เข่าเป้าจะได้จังเลย
อันว่าบุญกุศลเนี่ยที่ทำทานกันสุขอย่าง ทำถนนหนทางก็ได้ยินลูกก่อน อันว่าทำทานแล้วให้หมู่เจ้านั้นแม่นนอน
เอาสะดวก
เมื่อย อันว่าบุญกุศลเนี่ยทำดีได้เสือยังอย่าเฝ้ากราบ
โอ้ท่านได้จบ
บ่ทันได้ฮอดมองกราบอยู่ หาขัวใส่คน ยังปล่อยบ่ค่อยเปลี่ยนอยู่ แหน่ฮอดใส่ละบัดนี้
ฮอดว้าวว้าวว้าว
โอ้ฮอดว้าวติ เฮ้ยหลงสาวเว้ยล่ะเนาะ ขอบคุณหลาย
ๆเอา
โอ้สายตาบ่ค่อยดีคือสิแม่นน้ำโคกเนาะนี่เนาะ
เนี่ย น้ำขานกพิราบ
โอ้แซ่บเติบขออนุญาตผมก่อนเด้อ
เนี่ย เอามาสุดรวดเถอะมันมุดมาแต่วัดติก็โอ้ยยังมุดมาไม่แบบเลย วัดขันติธรรม
โอ้ เดี๋ยวเอ้ย อันปกติอาตมานี่ไม่นะ ไม่นะ ไม่ผสม
โอ้
โอ้ เอายังใส่แม่ยืนค้ำหัวพระเฮ็ดหยัง
เอา
ห้าขวาสู
เอาใจยากเลยเนาะ หลวงพ่อเลยเนาะ
โอ้ย ฮอดไสละบาดเนี่ย
ฮอดไสก็ว่าไปโลด
ได้เงิน 200 เซาเล่นซะเปียง
ก็แล้วแต่แล้วเนาะ ได้ไปเลย
อ่ะ ว่าต่อกันบัดทีเนี่ย ให้แหล่ลีลาวดีซะเปียงละ อาตมาเป็นพระนักเทศน์
เพราะว่ามันใกล้สิสอดแจ้งแล้ว
สอดแจ้งจะในหัวกะ 4 ทุ่มหนึ่ง
เย้
จะมาตัวตายเห็นแท้ ผู้กำกับบอก 6 ทุ่มพุ้นน่ะ ข่อยนั่งอยู่นี่จนฮอด 6 ทุ่มก็เดี๋ยวตัว ผู้ใดสิกล้าว่าหยังข่อยเป็นพระแหม
โอ้ย
ว้าย
เนาะ ตกเวทีซะเนาะ
เพื่อสิเอา อย่าเด้อ มื้อนี้ข่อยเป็นพระเด้อ ข่อยบ่ได้เป็นกู้ภัยเด้อ อย่าเด้อ เอามาแม่ฟัง ฟังข่อยนะ เทส เราเทสทดสอบ ก็โอเคแล้ว มาบัดนี้ บาดแม่คุณโกหกข่อยร้อยแพ้ใจเกียบจนเก่า เกือบเป็นบ้านอเรา เกือบเป็นสิกเป็นผ่า เพราะหญิงบ้ารักซ้อนกลพูดอักขระข่อยว่าธรรมดาเนี่ย
โอ้ย กระดัดก็กระดัดแน่ โอ้ ดัดกระได
โรงเรียนเกษตรศิลป์สอนมาดี บ่ฮู้จักตี เนี่ย
เอาสมบัติบัดนี้เนาะ
เอาใส่แล้ว
เพราะว่ารองภูวเดชเราจะได้เดินทางแล้ว เออ